สวัสดีเพื่อนๆทุกทุกท่านทุกทุกคนชาวสล็อตทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของนายหัว ก่อนอื่นเลยนะนายหัวขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง ให้ช่องนี้ของนายหัวกันด้วยนะจ๊ะ อ่ะมาดูในกลุ่ม Lucky Time กันเพื่อน ในกลุ่มก็จะมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคและวิธีการเล่นต่างๆนะใครเล่นเกมไหนแตกไม่แตกยังไงก็จะมาแจ้งกันในกลุ่มนี้ที่สำคัญเลยมี การแจ้งเกมด้วยอ่ามาแล้วรอบเที่ยงเพื่อน มาครับอุ้ยมีหลายเกมอุ้ยอียิปต์บุ๊คครับ มาเราไม่ได้เล่นนานแล้วนะ ไปจัดอียิปต์บุ๊คกันบ้างดีกว่านะครับ Egypt Book of Mystery นะ อ่ะถ้าใครสนใจอยากเข้ากลุ่ม Lucky Time คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยในหัวปักหมุดปักลิงก์ไว้แล้วกดคลิกเข้าไปได้เลยที่สำคัญนะไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามโดยเด็ดขาด รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น นะย้ำเสมอนะในหัวย้ำตลอด นะถ้าเป็นภาระของตัวเองไม่ต้องมาเล่นดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นก็พอ โอเคไปดูกันในเกมเลยครับไปเลย มาเพื่อน ทุนหนึ่งพันเพื่อน ปั่นมือดีกว่า ปั่นมือแบบออโต้ <laughs> อุ้ยเอไม้กางเขน ใช่ ใช่ไหม สัญลักษณ์ใช่หรือเปล่า อืม คาถาครับเพื่อนงูด้วยโอ้ลูกเอไหลต่อ โอ้เจไหลทาง มีอีกไหม ยังไงต่อเพื่อนโอ้โห แปดสิบเจ็ดบาทครับ ลูกเอสวยๆ แล้ว จะเรียกอะไรดีคาถาไหมกันเงี้ยโอ้แล้วเข้า scatter แล้วเพื่อน โอ้โห มันเข้าก่อนเลย bet สิบครับ ปันสามสิบหมุนครับโอ้โหเข้าเข้า อยู่ๆก็เข้าอ่ะ ปกติมันต้องมีคำนวณแล้วก็ไหลแล้วก็เข้า เอาแบบสุ่มนะ ในหัวเลือกแบบสุ่มนะครับ โอ้โห ได้สิบหมุนตัวคูณ หนึ่งครับ คูณหนึ่งขยับครั้งละหนึ่ง โอ้ยเงียบ เงียบมาแล้วเพื่อน โอ้ยมาก่อนครับนก นกนกเขียวนก เป็นเทพนะครับเป็นเทพเทพ อุ้ย เสกแล้วครับพี่เสก ลูกเจเพื่อน เสกอีกไหม ไม่ โอ้โห ดูดิ อือหือดูดิเพื่อน ไม่เข้าวีเบสิกจ่ายสามสิบห้าบาท แม่ง lucky time จริงป่ะ อุ้ยเข้า เข้าอีกแล้วครับเพื่อนกี่ตัว ยังไหลต่อคิวแตกไว ลุ้นครับลุ้นว่าจะเข้ากี่ตัว ยังไงยังไงโอ้ยลูกเอ มาครับอุ้ยไหลต่อแน่นอนสิบอุ้ยเข้าห้าตัวแล้วเพื่อน โอ้โห มันเข้าติดติดกันเลย รอบนี้ scatter ห้าตัวครับ อืม เอายังไงดีไม่สุ่มแล้วกันนะครับเลือกเลย สิบสองหมุนตัวคูณ ห้าครับเริ่มต้นที่คูณห้า รอบแรกเข้าฟรีสุ่มไปสุ่มมาครับ ไม่ไม่ได้อะไรเลยได้สามสิบห้าบาท โอ้ยมาแล้วงูจงอาง จงอางแต่ไม่เบี้ย ยังไงต่อเพื่อน ลูกเคคาถา ไม่ ไม่ไหลต่อครับ คาถามาอีก เปลี่ยนเป็น โอ้โหไม่มีไหลต่อ โอเคครับ ลูกเจ แล้วลูกสิบไหลต่อ อุ้ยคาถามาแล้ว อุ้ย โอ้โห ได้ตัวเพมาครับคาถา คูณสิบห้าไปอ่ะสามร้อยแปดสิบสอง ไหลไปเพื่อน ไหลไปอีกเพื่อน รอบสุดท้ายแล้วหมุนสุดท้ายแล้วเพื่อน ได้เคมาเบาๆอืมสิบมาอีก ยังไงต่อ โอ้โห อีกหกสิบสองบาทครับ โอ้จบรอบนี้แปดร้อยยี่สิบแปดเออ จ่ายแบบนี้ดิ ลูกเจ โอ้ยลูกเคครับ ยังไงต่อ อือหือเจ แล้วโอ้โหคาถา โอ้ยคิวเจ ยังไงอีก อืมลูกคิวแตกไว้คาถาคาถารอแล้วเพื่อน แตกไว้ซ้ำมา อืมไม้กางเขนก็มา โอ้โห ช็อตไหลครับช็อตไหล โอ้โหจบสามสิบหมุนไปแล้วครับ โอ้โห เข้าฟรีสองรอบไง ลองขยับเบ็ดดูบ้างนะ ย้ำไปเหมือนเดิม สามสิบหมุนเหมือนเดิมเพื่อน ลองดูครับขยับเบ็ดแล้วจะเป็นยังไงโอ้ยเค สวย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  เปลี่ยนเป็นคิวโอ้โห โอ้ย เจ เค แล้วอุ้ยเอ ไม้กางเขนดวงตาลูกคิวเต็มแผงครับเพื่อน ยังไงต่ออุ้ยเอเจยังไหลต่อไม่เลิก ไม้กางเขนมาอีก โอ้โห ช็อตนี้ไหลสวยๆ เจครับ ลูกสิบ แล้วอุ้ยลูกสิบเจเต็มกระดาน โอ้โห ยังโหด นี่เป็นยี่สิบคำนวณโคตรดีเพื่อน อือหือ โอ้ยลูกเอยังได้อยู่ ยังไหลต่อไหมคิวคิวแตกไวเพื่อน ยังไงต่อลูกสิบโอ้ยงูจงอางไงแล้วโอ้โหเค โอ้โห อุ้ยวายสามแถวจัดไป ยังไงอีก โอ้ยอีกหกหมุนสุดท้ายครับโอ้ยแล้วเสกแล้วเพื่อนโอ้โห พี่เสกทำงานเสกซ้ำอีกรอบหนึ่งลูก เจ เค ไหลไหลไหล โอ้โห ดูดิ โอ้โหจบเลยครับแบบนี้ โอ้โหเสกโคตรดีแบบยี่สิบ Lucky Time รอบนี้มาดีว่ะอียิปต์บุ๊ค โอ้ไปตำกันได้เลยโอ้ยแล้วลุ้น scatter ด้วยเพื่อน ลุ้น scatter ก่อนครับ เข้าไหม เข้าไม่เข้า แม่ อืมลูกคิว ยังไงเนี่ยโอ้ยเซกอีกแล้วติดลูกเจกไม้ขัดตาครับเพื่อน โอ้โห ลองดูนะมันไปเรื่อยๆเผื่อมันจะเข้าฟรีอีกนะเพื่อน เอาหลุดแค่สองพันก็พอ โอ้โหจบเลยครับแบบนี้ อ่ะพอแล้วในหัวพอแล้วครับกำไรหนึ่งเท่าก็พอแม่งเสกโคตรดีบอกเลย นะ Lucky Time รอบนี้ไปตำกันได้ไปเล่นกันได้ นะถ้าใครอยากเข้ากลุ่มอยากรู้ช่วงเวลาดีๆแบบนี้นะ ในหัวปักหมุดปักลิงก์ไว้แล้วกดคลิกเข้าไปได้เลยที่สำคัญนะฝากกดไลค์ด้วยนะใครที่เพิ่งเข้ามาเจอเพิ่งเข้ามา รู้จักช่องของนายหัวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะไปแล้วครับวันนี้บ๊ายบายจุ๊บๆ